ผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อีกคลิปนี้ EP 2กันเลยกลับมาดูกันว่าเนื้อเรื่องเกมจะเดินกันยังไงเข้าไปเลย เอาละครับ พอเข้าเรื่องมานะฮะ ตอนนี้เอาละครับหลังจากที่โหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเริ่มเกมมาก็แอดมีตัวละครตัวเดียวนะครับ นะตัวนี้นะครับก็เข้าสู่เกมเลย เข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับก็เข้ามาอย่างนี้นะฮะ จะเห็นว่ามี quest อยู่ที่ มุมซ้ายบนนะครับ quest อยู่ที่มุมซ้ายบนแล้วก็เมนูก็จะอยู่ที่ ขอบขวา นะครับด้านบนนะครับด้านบนค่อนไปทางขวานะครับ มีเขาซานชิงอะไรนี่นะฮะแล้วก็มีเมนูตรงกลางมาหน่อยหนึ่งนะฮะ เมนูที่ขอบซ้ายล่าง มีอยู่4เมนูอันนี้ นะไม่น่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องจอนะครับ แล้วก็เมนู ขวาล่างเนี่ยน่าจะเป็นการใช้ เกี่ยวกับเรื่อง การควบคุมการเดินการกระโดดนะฮะการกระโดดขึ้นสู่ที่สูงนี่นะครับ เนี่ยนะฮะ การกระโดดฮะมีการกระโดดนะครับ ปุ่มขวาบนนะครับกระโดดแล้วก็ขวาล่างเป็นการสไลด์แดชไปข้างหน้านะครับปุ่มกลางเป็นอาวุธนะฮะนี่ออกมาแล้ว เนี่ยแล้วก็มีการควบคุมการเคลื่อนที่นี่การกระโดดบินนะฮะใช้กำลังภายในวิชาตัวเบา นะครับการ ฟาดระเบิดการควบคุมกำลังนะครับ แล้วก็เดี่ยว นี่ก็คือใช้ skill เวทนะฮะ ต่อเนื่อง เมนูต่อเนื่องนี้ น่าจะใช้ในช่วงการต่อสู้นะครับแล้วก็มีปลดการควบคุม นี่นะฮะ ก็และจะมีเวลาในการ cooldown นะครับ แล้วประมาณนี้นะครับสำหรับปุ่มควบคุมด้านขวาล่างนะครับมีการใช้เวทไฟน้ำแข็งตั้งแต่ตรงกลางก่อนครับแล้วปุ่มควบคุมจึงจะออกมาการใช้อาวุธนี่นะครับนี่ฮะแล้วก็ มีการควบคุมน้ำพลังน้ำแข็ง อันนี้หมายถึงว่าน่าจะเป็นการควบคุมแบบแมนนวลนะครับมีควบคุมพลังเพลิง ใช้ทั้งเวทน้ำแข็งและเวทเพลิงนะครับกรอบสี่เหลี่ยมนั่นคือปิดตรงนี้นะครับนี่ฮะนี่ปิดกรณีกลุ่มแชทตรงนี้นะครับ แล้วก็การหมุนวนข้างบนก็การพลิกกลับมา การหมุนมาเพื่อเลือกฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆนะมาตั้งฟังก์ชัน auto อะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะปรุงอาหารกล่องของเล่นมีการเต้นรำตกปลาก็ไปลองเลือกใช้ดูนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ แตะรูปคนนี่คืออะไรเอ่ย อ่ะแตะรูปนี้กลับไปผู้ช่วยอัจฉริยะ นะถอยหลังกลับที่มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ ก็ปุ่มควบคุมการเคลื่อนที่น่าจะอยู่ตรงบริเวณซ้ายล่างนี่นะครับนี่ไงใช่จริงๆนะแต่มันจะซ่อนอยู่มันมองไม่เห็นนะครับแต่แตะไปก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ตัวละครได้ แล้วก็ง่ายๆเลย แตะที่ quest ครับไปเลย นะตัวละครก็จะลุยทำ quest อัตโนมัติ quest อัตโนมัติอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ ตัว quest อยู่ที่ซ้ายบน แต่ว่าพอแตะปั๊บเนี่ย ข้อความมันจะอยู่ที่ขวาบน สนทนาเราแตะสนทนานะครับ แตะสนทนาแล้วก็แอดจะข้ามบทสนทนาไปนะครับ
阿瑶，其他人都去哪了？
เป็นการสนทนาระหว่างคนและแอดก็จะแตะที่ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เกมเดินหน้าไป นะตัวละครของเราก็จะวิ่ง เดินหน้าไปหา quest ก็คือไปหาของไปพบผู้คนตามลักษณะของเกม
莫要被师门听见了。
RPG นะครับ เนี่ยเบาเสียงหน่อยพวกเขาเราปิดบังอะไรข้าอยู่หรือเปล่า
他们瞒着我说什么？
เนี่ยฮะ แล้วก็เนี่ยเข้าไปดูเนื้อเรื่องหลักได้ เนื้อเรื่องหลักมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะ มันคืออะไรเอ่ยลองเข้าไปดู เนื้อเรื่องหลัก อ๋อ4 วา อีกระยะทางอีก4 วาลองแตะที่ quest ไปนะครับ ปั๊บไปแล้ว แอดจะข้ามบทสนทนาไปนะครับ
我最担心的神医，我是事已至此，
โหและกราฟิก
也无需再
ยอมรับเลยว่าสวยงามอลังการจริงๆนะฮะ
古树在古树控制下，
แอดจะข้ามบทสนทนาไปเลยครับ
这段时间内要是找不到驱蛊之法，领土恐怕就会变成
ข้ามไปเลย มีเร่ง speed ได้แอดข้ามไปแล้วยังไม่ยอมไปอ่ะ
中了毒。
你们说的
ข้าม
师妹，
เนี่ย
你没事吧？
เอาละครับ เข้ามาถึงฉากนี้แล้วนะครับ
又是这个人影。
นะ ข้ามปั๊บ
是。
มีเร่ง speed เร่ง speed เป็น2 เท่า นะครับ
师妹，你怎么样了？
จะมีแผนที่มี GPS มาให้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ตัวละครเรายังอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ด้านหน้าตัวละครจะเป็นเหมือนไฟฉายที่ส่องไปนะ เขาซานชิงเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็แอดจะแตะที่ quest ไปเรื่อยๆนะครับ quest ก็จะ
昨天我还觉得是
ทำให้เกมเนี่ยตัวละครเนี่ยเดินไปตามเนื้อเรื่อง ความรู้สึกของข้ามีอะไรสำคัญเนี่ย ศิษย์พี่อาการบาดเจ็บของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ เร่ง speed ไปนะฮะ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็อ่านเนื้อเรื่องไปนะครับ เพื่อจะได้ รู้เรื่องราวการดำเนินเรื่องจะได้อรรถรสของการเล่นเกม มีการขอร้องนะครับแตะที่ขอร้อง ยกมือขอร้อง ขอร้องท่านพี่
之前师傅把身世告诉我的时候，我就想着无论多难都要使一个答案。
这血海深仇，我放不下。
ข้ามไปแล้วนะครับ พอข้ามไปมันกลายเป็นโหมดอัตโนมัติเลย ต้องแตะด้วยนะครับ แตะที่จอเพื่อปิด บทสนทนานะครับ เย่เว่นโจวนะครับ เป็นศิษย์พี่ของตามใจฉันนะฮะเอาแตะที่ quest ที่ซ้ายบนนะครับ แตะที่ quest แล้วอะไรต่อ
我是一年
ยังขอร้องกันอยู่นะครับข้ามีชีวิตได้เพียงปีเดียวนะฮะเนี่ย
我学习
นี่เป็นเนื้อเรื่องครับ เหมือนหนังจีนเลยครับ เหมือนหนังจีนที่เราเป็นผู้ เดินเรื่องเองระยะ2 วา แตะที่ quest ไป ตอนนี้จะเป็นการคุยกันวิงวอนขอร้องนะครับ เป็นไปตามเนื้อเรื่องครับ ก็จะช้านิดนึงนะครับ
师兄，
ท่านพี่ก็ยังเล่นตัวเหลือเกินนะท่านพี่นะ ท่านพี่เล่นตัวเหลือเกินตามง้ออยู่นี่แหละ นี่นะฮะ
我去寻查真相，
ตามง้ออยู่แหละท่านพี่เอ้ย
难道师姐的命还有啥办法？
แอจะข้ามไปนะครับ เอาละฮะ ทีนี้ quest ต่อไปดูซิว่าอะไรเกิดขึ้น เอาละฮะ ไม่งอแล้วท่านพี่นี่
哥儿，事情解决了，你一定要去实
เล่นตัว ไปละโกเอ๋อศิษย์พี่หญิง
年纪大了，你在的时候应该回到。
จะไปแล้วนะ เฮ้ยศิษย์พี่มี2คนนะครับชายกับหญิง
师姐，我舍不得你。
เฮ้ยมีนกกระเรียนด้วย
事情办完了，我就回来。我们来走。
เอาละครับล่ำลากัน
走上吊100年。
ล่ำลากัน มีเสียน้ำตามีเสียใจนะ
我等你回来，
ต้องจากกันแล้วนะครับ
就让赫尔送你一程吧。
เอาละ เมื่อเราก็แตะที่แถบตัวหนังสือสนทนาด้านล่างก็จะหายไป ขี่กระเรียนไปหรือเปล่าเนี่ยขึ้นขี่นกกระเรียนได้ไง ขึ้นขี่นกกระเรียนฟ้าไปแล้วโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดการบินของนกก็ ลื่นไหลครับดูลื่นไหลเป็นธรรมชาตินะฮะ โอ้ใช้ได้เลยจะบินไปไหนต่อเนี่ย ท่าทางจับมืออ่ะ เราก็แตะที่ท่าทางจับมือ ฟ้าบินลงแล้ว ปุ๊บนกกระเรียนส่งแล้วนะครับ ส่งนางเอกของเราลงไปแล้ว นางเอกของเราก็ต้องไปสนทนากับผู้คนนะครับ นั่งนกกระเรียนสวรรค์ขึ้นภูเขา อ่ะไปนั่งนกกระเรียนต่อขึ้นภูเขา เอาแล้วผิวปากเรียกนกกระเรียนมากระโดดขึ้นไปนั่งแล้วนกกระเรียนพาส่งขึ้นเขา โอ้สวยงามมากครับ เอาแล้วครับ ไปส่งขึ้นเขาเหมือนเดิมเอาแล้วครับส่งขึ้นเขาเสร็จปั๊บเขาชานซิงนั่นเองขึ้นไปยอดเขาชานซิงก็จะต้องสนทนากับผู้คนก่อนนะ สนทนาผู้เดินทางไปยังหมู่บ้านเถาซีนี่ ไปยังบ้านเถาซีนะ ปิดปิดนะผิวปากเรียกนกกระเรียนมาไปแล้วครับ เกมก็จะดำเนินไปตามเนื้อเรื่องแบบนี้นะฮะก็จะช้านิดนึง ช้านิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่า เขาจะดำเนินการไปตามเนื้อเรื่องเหมือนหนังนะจะละเอียดหน่อยหนึ่ง จะไม่มีการข้ามกระโดดไปกระโดดมานะนกกระเรียนมาส่งลงที่หมู่บ้านอะไรเนี่ย มีฟันถั่วมีเถียตันอะไรเนี่ยนะ เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะฮะแล้วก็แตะที่ quest ซ้ายบนเลยนะครับ มีม้าด้วย
看看师兄给我准备了哪些东西。
ไปแล้วครับลองดูสิทธิ์พี่เตรียมอะไรไว้ให้บ้างเอาละครับมีเตรียมอะไรไว้ให้บ้างเอ่ย เอาละครับ เผยคืออะไรเอ่ยเผย แต่ที่เผยนะครับเอาละ สว่างจังเลยได้รับถุงเงินนะครับแต่ที่ quest ที่ซ้ายบนนะครับบันทึกยุทธภพนะครับ บันทึกยุทธภพนี้ก็คือ เป็นรางวัล login รายวันนั่นเองนะครับ เป็นรางวัล login รายวันแล้วก็มีความคืบหน้าปัจจุบันอยู่ที่ด้านล่าง login รายวันอยู่ที่ขอบบนนะครับขอบล่างก็จะเป็นความก้าวหน้า นะความคืบหน้าในการเล่นของเรา มีปลดล็อกเลเวล28แล้วก็เลเวล30แต่ตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ้าวคู่มือยุทธภพกลับไปเมนูกากบาทเราแตะดูนะครับแตะดูก็จะมีเมนูยืดออกมาถ้ามีตัวละครมีหน้าหลักมีกระเป๋ามีสัตว์เลี้ยงมีการตั้งค่า ซึ่งผู้เล่นสามารถเข้าไปจัดการตรงนี้ได้นะวิทยายุทธนี่แตะที่วิทยายุทธก็ไปตั้งค่าวิทยายุทธได้นะครับมี skill หลายอย่างนะมีไตรพิฆาตคาถาล้อมจิต ทะลวงวิญญาณทลายฝัน เนี่ยนะฮะประมาณนี้แต่ตอนนี้เราจะใช้อยู่ที่ไตรพิฆาตนะครับเป็น skill แรกแล้วก็ไปเลือกสำนักอะไรเนี่ยสำนักทักษะพิเศษยังไม่มานะครับยุทธภพนี่หัตถเทพเหมัน อะไรเนี่ยฮะหลายอย่างครับหลายอย่างโอ้สนุกครับ เล่นเล่นไปนานๆแล้วเพลินอ่ะแต่ที่ลูกศรซ้ายบนก็จะออกมาสู่หน้านี้ คุยกับเสี่ยวนวลเสร็จปั๊บได้รับเสื้อผ้าใหม่ลองเปลี่ยนใส่ดูซิอ้าวเสี่ยวนวลให้เสื้อผ้าใหม่มา เอาละครับเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เป็นชุดไหน สั่นก้าวเกิดอะไรเนี่ย เฮ้ยชุดนี้เหรอ อ๋อให้เป็นชุดนี้มานะฮะสั่นก้าวเกิดดอกไม้นะ ถ้าเรือเถาซีแล้วก็สิทธิ์พี่นะครับให้ของมาเอาละครับ อาจจะกลับมาที่ quest แตะ quest ต่อไปนะ
今朝正是顺风顺水，一日航程半日到。客官要去哪儿？
แต่ที่นี่เพื่อเปิดแผนที่โลกแตะเลยแตะปั๊บ แผนที่โลกมาแล้วฟ้าบ สีฟ้าแสดงจุดถึงจุดพักที่ปลดล็อกแล้ว ส่วนสีเทาแสดงถึงจุดพักที่ต้องพูดคุยสนทนาเอาแล้วครับ นะฮะ สีฟ้าคือไปได้นะครับสีเทาคือต้องสนทนาก่อนนะอาจจะมีการเช่าที่พัก เอาละเนื้อเรื่องเหมือนในหนังฮะเดินเรื่องไปตามเหมือนในหนังเลยเพียงแต่ว่า ในหนังที่เรานั่งดูอย่างเดียวแต่เนี่ยเราจะต้อง เป็นตัวเอกเดินเรื่องด้วยตัวของเราเอง นะฮะตัวเอกก็นั่งเรือไปแล้วโอ้โหและภาพสวยงามมากครับ นั่งเรือแจวไปนะครับ บรรยากาศของเมืองจีนเลย ไปแล้วครับตามแผนที่จะเห็นว่าเรือแจวเข้าไปตามในลำน้ำโหไกลมากเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องใช้เวลาหลายวันหลายคืนนะเนี่ยเข้าสู่ดงบุปผาท้อพลับรับลมวสันต์นะเรือใบสู่ความสำราญเอาละแตะเลย แต่ที่เรือใบสู่ความสำราญสำเร็จภารกิจแล้วนะครับได้รับรางวัลมาแล้ว เอาละครับพอได้รับรางวัลปั๊บเกมก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะฮะ เป็นรูปธรรมของเกมอะฮะ มือเทพนักรบ ได้รับมาแล้ว นี่โอ้โหของเพียบ ของเพียบครับ มีแหวนด้วยโอ้โหทุกอย่างนะครับนี่โคมลอยได้หมดเลย ได้รับความสำเร็จแล้วนะครับได้รางวัลมา นี่นะฮะ ก็สามารถรับทั้งหมดเลยแอดจะแตะรับทั้งหมดฟึบนี่ ได้ อะไรเนี่ยแหวนหยก ใช่ไหมอ่ะ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วแอดก็จะถอยหลังกลับไปสู่ quest ปิดหน้าต่างเล็กไปนะครับทีนี้ถ้าดูเรื่องของรูปลักษณ์ก็สามารถจะไปติดตั้ง รูปลักษณ์ตอนนี้เราใช้ อะไรอะ costume นี้อยู่นะครับเนี่ยใช้ costume อยู่เนี่ยอันนี้อยู่เป็นเสื้อผ้าชุดใหม่ แล้วก็ อันนี้นะฮะนี่ อันนี้ทั้งชุดเลยทั้งแล้วเดินตาม quest ต่อไป นะฮะ quest ต่อไปเดินแล้วนะครับเนื้อเรื่องเดินแล้ว
等了大半个月，终于到新城了。幸好路上有师兄买的莲花心
ตามเดินทางมาเกือบครึ่งเดือนโอ้โหไวมากเลยนะครับ
哇，绿的一艘大船可真气派。
เรือใหญ่ดูท่าทางสง่างาม
那可是落潮阁的青春姑娘啊，自然威风。
นั่นคือที่ตั้งของหอคลื่นความรุ่งโรจน์ของนครหลวงตะวันออกโอ้โห เข้าสู่เนื้อหาในเล่มที่2นะเล่มที่2นะอาจจะเหมือนกับว่าเราอ่านหนังจีนอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับเป้าหมายของกิวมีเข้ากิวได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไอ้ก็จะไปพบชายชุดเขียว
我听我师兄讲过，
นี่ชายชุดเขียว
弄潮阁是七大王宫之一。
ตาม quest นะครับแล้วก็คุยแอดจะข้ามบทสนทนาไป นะฮะ เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ชายชุดเขียวก็จะพาเดินทางเข้าไปใน คฤหาสน์ใหญ่คฤหาสน์ของใครเนี่ย นะครับ เนี่ยเข้าไปก็ประมาณนี้
他们的盟主可不一般，是个教授。
ครับ แอดจะกดข้ามบทสนทนาไป
哇，
很简单，
这
那可不一定。
还真是有趣。
เอาละครับอันนี้ก็จะมี quest อยู่นะครับพบชายชุดเขียวแล้วกลับสู่เมืองหลวงอีกครั้งออกจากท่าเรือเนี่ยนะฮะ นี่คือ quest นี่ฮะแล้วก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปที่2ของ Sword of Justice ก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับแนวทางการเล่นเหมือนการเดินเรื่องของหนังจีนอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็เป็น MMORPG Open World นะฮะของแท้กราฟิก 3D นะครับสวยงามมาก พบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ